ถ้าพูดถึงเส้นทางการเล่น eFootball ให้ไปถึงระดับ D1 สิ่งที่หลายคนมักจะคิดถึงเป็นอย่างแรกคือ ฝีมือ แต่จริง ๆ แล้วในแพทช์ใหม่ 2026 นี้ เกมไม่ได้วัดกันแค่ทักษะการกดปุ่ม หรือการยิงประตูเท่านั้น มันคือเรื่องของการอ่านเกม และการปรับตัวมากกว่าเดิม 1. การเลือกแผนที่เหมาะกับตัวเอง ในแพทช์ 2026 นี้ เกมปรับสมดุลให้แต่ละแผนมีเอกลักษณ์ชัดเจนขึ้น เช่น แผน Long Ball Counter ยังคงทรงพลัง แต่ก็ไม่ใช่คำตอบเดียว เพราะ Possession Game และ Quick Counter ถูกอัปเกรดให้สามารถแก้เกมได้ดีขึ้น ถ้าคุณอยากขึ้น D1 ต้องรู้ว่าแผนไหนเข้ากับสไตล์ของคุณที่สุด แล้วเล่นมันให้เฉียบคมที่สุด แทนที่จะวิ่งตามกระแสว่าใครใช้แผนไหนแล้วแรงขึ้น 2. รู้จักนักเตะในทีมจริง ๆ หลายคนชอบเลือกนักเตะเพราะค่าพลังรวมสูง แต่ใน eFootball 2026 เกมปรับให้สไตล์การเล่นและท่าพิเศษส่งผลมากกว่า ยกตัวอย่าง Goal Poacher ที่หาตำแหน่งยิงได้เอง หรือ Destroyer ที่คอยดักบอลตรงกลาง ถ้าคุณเลือกนักเตะที่ตรงกับแท็กติก ทีมจะเล่นลื่นไหลกว่าการยัดแต่สตาร์ดังเข้ามา 3. การป้องกันคือหัวใจของ D1 เกมรุกอาจทำให้คุณชนะ แต่เกมรับคือสิ่งที่พาคุณไปถึง D1 ในแพทช์นี้การกดไล่บีบโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง มักจะโดนจังหวะสวนกลับทันที คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย เมื่อไหร่ควรบีบ และต้องใช้ตำแหน่ง DMF หรือ CB ที่เหมาะสม เช่น Build Up หรือ Anchorman เพื่อพยุงเกมไม่ให้เกมรับแตกง่าย 4. ใจเย็นคืออาวุธลับ ในระดับสูงเกมจะไม่ได้มีโอกาสยิงเยอะเหมือนตอนเล่นแรงกลางๆ คุณต้องเรียนรู้การรอจังหวะ ไม่เร่งบุกจนพลาดง่าย บางครั้งการจ่ายคืนหลัง หรือดึงเกมไว้กลางสนาม คือวิธีทำให้คู่ต่อสู้หัวร้อน แล้วเปิดช่องให้เราได้เล่นงาน 5. ฝึกเล่นกับผู้เล่นที่เก่งกว่าเสมอ ถ้าคุณอยากขึ้น D1 จริง ๆ การซ้อมกับคนที่เล่นระดับสูงกว่าคือทางลัด เพราะคุณจะได้เรียนรู้จังหวะใหม่ๆ เทคนิคเล็กๆ ที่ไม่ได้เจอในแรงธรรมดา พอเอามาปรับใช้ก็ทำให้คุณพัฒนาก้าวกระโดด สรุป เส้นทางสู่ D1 ใน eFootball 2026 ไม่ใช่เรื่องของทีมเทพหรือดวงดี แต่คือการเข้าใจระบบใหม่ของเกม เลือกแท็กติกและนักเตะให้เข้ากับตัวเอง มีวินัยเกมรับ และเล่นด้วยใจเย็น ถ้าคุณทำได้ครบ ต่อให้ต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่มีทีมโหดกว่า ก็ยังมีโอกาสชนะ และค่อยๆไต่แรงขึ้นไปถึง D1 ได้อย่างมั่นคง
หากคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ฝากไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ